คิดได้ยังไงนะคะสำหรับการยกเลิกโครงการนี้ใช่ไหมคะพี่น้องคะ ชื่อบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นโครงการทำความดีถวายในหลวงแต่คุณมาขอยกเลิกไปซะอย่างนั้นแสดงว่าคุณมีเจตนาอะไรคะ ชั่วเลวทรามต่ำช้า
สิ่งที่ดีงามที่เคยมีของเรานะคะ
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้นะคะ คือเปลี่ยนครม.กี่รุ่นกี่รุ่นก็จะแย่ลงแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเราปล่อยไว้ได้ไหมคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ต้องไล่ออกอย่างเดียวนะคะไล่ออกแล้วเราก็จะไม่ให้ปล่อยให้คนที่เลวกว่านี้ขึ้นมาอีกนะคะไม่งั้นเราก็จะต้องทำงานหนักกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าต้องออกมานอนที่ถนนอีกนะคะมาครั้งนี้ต้องไล่ให้คุ้มนะคะ
ค่ะ
ไล่จนคุ้มแล้วนะคะไล่ให้คุ้มเลยให้ไปถึงการปฏิรูปนะคะ
ค่ะ
ปฏิรูปต้องเอาคนดีขึ้นมานะคะล้างใหม่เลยนะคะให้คนที่ชั่วเนี่ยต้องถูกลงโทษนะคะไม่ให้เป็นแบบอย่างของความของ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาปกครองบ้านเมืองอีกต่อไปนะคะ
ค่ะซึ่งพวกเรานะคะก็คือประชาชน ปฏิรูป ปฏิวัติประเทศไทยนะคะ
จำได้ไหมคะ
<laughs> 4 ป
ปอปลา4ตัวนะคะทบทวนใหม่ พวกเราคือ
ประชาชนปฏิวัติ
ประชาชนปฏิวัติปฏิรูป
ปฏิรูปประเทศไทย
ไทยค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้วงหยดน้ำพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงหยดน้ำค่ะ
ทูเทียนเล่มน้อย แล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มัน ล้อมรวมกันให้เป็นดวงใจ สยบพวกมารเผาผลาญพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปจากประเทศไทยของเราเสียที พ่อแม่พี่น้องขอจงมาคล้องดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต หากใครย่ำยี ของพี่ถึงตายไม่หวั่นพี่น้องดังๆจะขอเป็นยา รักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิต พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าก็ฝ่าประจัน ตาต่อตาฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อยแล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาผลาญผีเปรตจังไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา เอาพี่น้องจะขอ รักษา เยี่ยมมากเลยครับ ขอเอา พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าก็ฝ่าประจัน ตาต่อตาฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อยแล้วนำมาร้อยรวมกัน จับมือประสานล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาผลาญผีเปรตจังไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมาพี่น้องดังๆไล่มันออกไป ประเทศไทยของเราคืนมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ พี่น้องเอ้ย